ก็โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Mahjong Ways นะทุกคนจะมาเล่นให้ดูนะ ก็เรียกว่าห่างหายกันไปอย่างยาวนานนะทุกคนสำหรับ Mahjong Ways นะ ก็ Mahjong Ways 2นะทุกคนก็ไปลุยเลยดีกว่านะ ก็เรางบเดิมนะทุกคน
可以看到你的牌了。
3,500 พาเสี่ยวนะทุกคนงบนี้ 3,500 พาเสี่ยวนะทุกคน bet 100กดเทอร์โบไปเลยนะอย่าไปรอช้านะทุกคนงบนี้การันตีความเสี่ยว <laughs> What the fuck <laughs> โอเค การันตีความเสี่ยวนะทุกคน <laughs> โคตรจะดีนะ หมุนไปนิดเดียวนะทุกคนยังไม่ถึง10หมุนเลยแม่งแตก 2,700 นะเมื่อกี้นี้โอ้โหอย่างไวอย่างดีนะ
东园一点红。
ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงเล่นอยู่ที่เมกาเกม65เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะทุกคนถ้าใครสนใจนะ อยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะอยากจะตามม้าม่วงไปเล่นก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะเฮ้ย เข้าฟรีเกมไว้ว่ะทุกคน มาดิ bet 100นะ อย่าทำเป็นเล่นนะ โอ้ยลิ้นสั่นนะปากสั่นนะทุกคนเมื่อกี้นี้ เฮ้ย โอ้โห ดูนะ free game bet 100ของเรา จะได้กลับไปเท่าไหร่นะอุ้ยสวยอย่างนี้จ่ายแน่นอนนะทุกคนเลข3นะเต็มเต็ม5ช่องแรกโอ้โหไม่มาได้ไงวะ ไม่งั้นลั่นนะเพื่อนๆช็อตเมื่อกี้นะถ้ามันมีไอตัวเลข5นะอยู่ช่องแรกนะ ลั่นแน่มาอีก 1,200 มาอีก 1,400 เฮ้ย เข้าไวนะทุกคนแม่งจ่ายนะครับผม ทำเป็นเล่นนะมาจองวันนี้มาอย่างดีนะทุกคนไม่ได้เล่นนานจัดนะ จริงๆก็เล่นอยู่แหละทุกคนเล่นบ่อยอยู่แต่ว่าเจ๊งนะแค่นั้นเองนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นกันนะทุกคนถ้าเจ๊ง อีก2หมุนจะขึ้นหมื่นไหมทุกคนจังหวะนี้ ถ้าสมมุติมันขึ้นหมื่นนะเราจะยังเล่นต่อก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเร็วไปนะ เราต้องหมุนต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนอุ้ย เข้าฟรีเกมไม้แรกนะเพื่อนๆก็ซัดมา 5,000 นะขึ้นหมื่นพอดีเลยนะทุกคน อย่างดีไปต่อนะ
三筒。
เล่นกันมาได้แป๊บเดียวเองนะทุกคนก็ขึ้นหมื่นอย่างไวนะเพื่อนๆ ประมาณ 3-4 นาทีเองนะ แตกนอกก็มานะทุกคนเข้าฟรีเกมก็แตกอีกโอ้โหจะดีไปหรือเปล่านะมาจองวันนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจนะอยากจะไปเล่นที่เมกาเกม65เหมือนกับม้าม่วงนะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะตามม้าม่วงไปได้เลยนะ
一点红。
แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามาดูม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูบ่อยแล้วแบบดูเป็นประจำอยู่แล้วนะทุกคนก็ม้าม่วงอยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์สักคนละ1ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงนะทุกคนหรือว่า จะกดติดตามก็ได้นะทุกคนกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ม้าม่วงหน่อยก็ได้นะ หรือว่าอย่างน้อยๆแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคนอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมไหนคลิปนี้สนุกหรือเปล่าเป็นยังไงเคยเล่นมาเป็นแบบไหนนะก็บอกกันได้นะทุกคน ก็จะได้ไม่เหงานะ คือช่องม้าม่วงจะได้ไม่เหงานะทุกคนมีเพื่อนๆคอยคุยด้วยคอยคอมเมนต์ตลอดม้าม่วงก็ดีใจนะทุกคน อย่างน้อยๆก็ยังให้รู้นะว่ายังมีคนดูคนชอบดูเราอยู่นะทุกคน อุ้ย โอ้โหขึ้น 11,000 ว่ะ หมุนไป auto turbo ไปเรื่อยๆนะทุกคน คือถ้าสมมติว่าเราเล่นไปพักหนึ่งแล้วเนี่ย พักใหญ่ๆแล้วนะแล้วมันยังอยู่ประมาณนี้อยู่นะเราก็น่าจะพอที่ประมาณหมื่นนิดๆนี่แหละนะทุกคน ถ้ามันแบบดูทรงแล้ว bet ร้อยมันไปไหนไม่ได้แล้วนะแบบว่า ไม่เพิ่มไม่ลดอะไรสักทีนะเราก็จะพอแค่นี้ไม่งั้นก็ คอยสัก free game หนึ่งก็ได้อะ ประมาณนั้นนะทุกคน มันจะมีอะไรให้เราได้ลุ้นอีกหรือเปล่า อู้โอ้โห175เองเหรอ น้อยจัง น้อยไปนะช็อตเมื่อกี้แต่เต็มแผงนะเมื่อกี้อย่างเยอะแต่แบบจ่ายน้อยเกิน อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ ไหลไหม เฮ้ยไม่ไหลได้ไงตัววายช่อง2ช่อง3เอ้ยช่อง3ช่อง4ช่อง2ช่อง3ว่าไหลชัวร์อย่างนี้เนี่ยไหลชัวร์นะทุกคน ผมมันก็ยังวนอยู่หมื่นว่ะทุกคน หรือว่า ทางเดียวที่เราจะรอดจาก 10,000นะคือ free game เท่านั้นนะทุกคน หวังได้แค่กับ free game เท่านั้น อุ้ย พูดถึงก็มาเลยนะเพื่อนๆโอ้โห สั่งได้ดั่งใจหรือเปล่าวะ free game Mahjong Ways วันนี้ของดีจริง จ่ายหน่อยนะไม่ใช่เข้าแล้วไม่จ่ายนะรอบนี้
五条。
อะไรวะเนี่ยจ่ายนิดๆหน่อยๆนะ ขอวายสวยๆนะแค่นั้นพอนะทุกคน โอ้โหอย่างนี้ไม่จ่ายโอ้จ่ายว่ะ นึกว่าจะไม่จ่ายนะเมื่อกี้นี้ จ่ายเฉยหกหมุนยังไง ว้าวไปแล้วหนึ่ง อุ้ยสวย อย่างนี้สวยอยู่5 3อะไรก็ได้โอ้โหมาเป็น2นะได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหมันมาตอนไม่มีวายแล้วนะทุกคน เฮ้ยนิดเดียวเองนะ จัดมา 2,660 นะทุกคนเหลืออีก5หมุนได้ลุ้นอยู่ เราจะขึ้นกันไปถึงไหนแค่นั้นเอง3หมุนสุดท้าย
红月一边红。
ยังไง
二条。
อุ้ยไหลนิดหน่อยโหน้อยเกิน มันนิดเกินนะ อีก3หมุนสุดท้ายนะทุกคน <laughs> ลุ้นเกิน3ไหลนะ400มา ขึ้น 13,000 นะทุกคน2หมุนสุดท้าย ยังไง โอ้โหโอเคอย่าว่าวแค่นั้นพอ จ่ายต่อสวย โอ้โห มานิดๆหน่อยๆหมุนสุดท้ายว่ะ จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่โอเครู้เรื่องนะยังพูดไม่ทันจบเลยแม่งว่าวโชว์ซะแล้วนะทุกคน <laughs> เรียบแค่นั้น โอเค เรา นี่นะทุกคนเห็นปะเห็นเศษไหม700เนี่ย เดี๋ยวเราจะปัดเศษแบบเบ็ด200นะทุกคน
我等的花都谢了。
เผื่อได้น้ำได้เนื้อนะ โอเครู้เรื่องนะไปอย่างไวนะทุกคนโอเค ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับม้าม่วงด้วยนะแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของม้าม่วงนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมไหนให้ดูนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มา บอกกันได้นะที่ล่างใต้คลิปนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยาก เข้ามาเล่นที่เมกาเกม65เหมือนม้าม่วงนะ หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็พอแค่นี้นะทุกคน ก็เจอกันครับผมบ๊ายบาย